สวัสดีครับนายครับ
สำหรับตอนนี้นะคะต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองของเรานะคะ ค่ะตอนนี้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอต้อนรับอย่างนะคะแล้วก็ มีความยินดีต้อนรับท่านนะคะ เข้าสู่งานสภากาแฟสัญจรครั้งที่ สิบเอ็ด ของ
ห้าร้อยหกสิบแปด
เป็นเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่และลาเต้นะคะ
นะครับณ ที่สน ครับผ่านเราก็เลย
อบ นุ่มนวลกลมกล่อม
ตอนนี้นะครับที่เห็นอยู่ก็คือได้ภาพรถกล้องก็คือท่านนายกปิยะปิติเตชะนะครับท่านรองรอง
กล้องเลยครับกล้องเลยครับกล้องหลังไม่ได้ครับ
รัฐมนตรีท่านรองวรชัยเทพวรชัย
ของสภากาแฟจังหวัดระยองครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิป วี ที อาร์ แนะนำนะครับ และวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็นะฮะขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่ง
ผ่านประเด็นสำคัญในสามรสชาติหลากอารมณ์ ผ่านการสื่อความหมายในรสชาติของกาแฟ ในการสานเสวนาครั้งนี้มีประเด็นที่จะนำเสนอ
วันนี้ถือว่ากลับมาเยือนถิ่นเก่าครับถือว่าไปพักผ่อนที่เพชรบุรีสักสองเดือนครึ่ง ก็เรียนรู้ก็ไปได้สิ่งดีๆกลับมาวันนี้ต้องขออนุญาตสวัสดีนะครับท่านท่าน หัวหน้าศาลท่านอัยการจังหวัดและ หัวหน้าส่วนราชการที่รักทุกท่านท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองและคณะผู้บริหารของอบจระยองครับ ภาคเอกชนสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมของจังหวัดระยองท่านนายอำเภอทั้งแปดอำเภอหน้าส่วนบางท่านเกษียณอายุไปมีท่านใหม่ย้ายมาลงตำแหน่งช่วงวันที่หนึ่งตุลามันเป็นรอยต่อผมไปวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมกลับมา สิบแปด พฤศจิกายนขอให้ตั้งคณะทำงานไว้ศึกษาวัฒนธรรมของเพชรบุรีทั้งหมดเพื่อผลักดันทางนั้นพอดีลุกย้ายมาก่อนแต่ก็ทำต่อเนื่องภาษาพูดของคนระยองที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ คนบ้านค่ายคนจะเฉียจะพูดแต่มีสำเนียงบางอย่างแต่ผมแค่รวบรวมมีอัธยาศัยนิสัยใจคอเขาเนี่ยเหมาะอยู่ประชาสัมพันธ์คนบางคนมี character จะพูดอยู่กระทรวงเกษตรเนี่ยหน้าตาบางคนก็เหมาะอยู่กระทรวงเกษตรไปอยู่กระทรวงดีอีอยู่กระทรวงท่องเที่ยวมันก็ไม่เหมาะใช่ไหมมันต้องมี character ของแต่ละคนไงอย่างนี้ประชาสัมพันธ์ character มันต้องได้
ฝั่งทางซ้ายตอนนี้
ที่ พี่หนุ่ยเนี่ยสั่งติดแอร์แล้วนะฮะต้องขยายเวทีด้วยนะ
ค่ะ ถ่ายพีดี
ไม่รู้ว่าเจ้าภาพครั้งหน้าจะเยอะขนาดนี้นะฮะ
โอ้โห
รวมรวมพลังนะครับ
เจ้าภาพครั้งหน้าก็จะอยู่ทางด้านขวามือนั่นเองนะคะ
ขาดไม่ได้เลยซูม <laughs> นะฮะก็เป็นเจ้าภาพครั้งต่อไปนะฮะกับ สามกระทรวงหลัก แล้วก็อีกหนึ่งหน่วยงานนะครับ กระทรวงพาณิชย์นะครับ
และยังมีสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวระยองนะคะสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว
ที่ไหนฮะข้างหน้าที่ไหนครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
แห่ง
อุบไว้นะฮะอุบไว้นะฮะอุบไว้ยังไม่รู้นะฮะอุบไว้
เซ็นทรัลระยอง อุบไว้
โรงแยกก๊าซปตท
บี เอส ที ค่ะ
เอส ซี จี ซี
และ ไอ อาร์ พี ซี นั่นเองค่ะ
ขอบคุณ
สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวระยอง สภาธุรกิจท่องเที่ยวอีกเจ็ดแห่งด้วยรวมไปถึงเซ็นทรัลระยองด้วยนะคะแต่ขออุบไว้ก่อนว่า
อ่า
วันไหนที่ไหนใช่ไหมคะ
จริงๆเรารู้แล้วเราไม่บอก
นู่นเหรอ
ให้รอติดตามนะฮะ
ได้พี่
รอติดตาม
อันนี้เขาเรียกเรียกร้องเรียกร้องความสนใจนะ
ใช่ใช่ใช่นะ
อ่ามีท้าทายมีท้าทายสทแคนบอกว่าอยากได้เช้าหรือกลางคืนแต่ถ้าให้เดาใจสทแคนเนี่ยสทแคนชอบ
อ๋อ กลางคืน
กลางคืน
ทำไมเรารู้ใจเขาขนาดนี้การทางเจ้าภาพเขาจะได้แจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบกันค่ะ
ครับ อ่ารับรองติดแอร์แน่ข้างหน้านะฮะ
ติดเลยต้อง
โอเคครับพร้อมครับ
ห้ามน้อยไปกว่านี้นะวันนี้เย็นฉ่ำ
อ่าถูกต้องครับ
หนึ่ง
มาก
อ่า
สองสาม
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะกับ
หนึ่งสอง สาม
เสวนาสภากาแฟครั้งที่สิบเอ็ดนะฮะ
เรียบ
ๆกดได้ลิ้มลองข้าวต้มอร่อยเลยอ่ะ
ครับ ขอบคุณที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับโดยเฉพาะยิ่งเจ้าของพื้นที่นะครับในส่วนนี้นะ
หอยซีดเหรอ หอย
กาแฟจะยังมีไหมเดี๋ยวใครไปสั่งด้วยอ๋อไม่น่าจะไม่มีแล้วล่ะค่ะเรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยวให้ยังไม่ได้รีบเดี๋ยวนั่งชิลๆกันเนาะวันนี้อากาศดีมากๆเลย
ครับผม เดี๋ยวเราก็ต้องเข้าสู่โหมดของการปฏิบัติหน้าที่กันต่อนะอันนี้ตอนเช้านะฮะเดี๋ยวกลับมาทำงานนะฮะ
โอเค